ดำเนินการเมื่อสักครู่นี้อาจจะทำให้ เป็นปัญหาและเป็นประเพณีปฏิบัติที่เป็น ผลในทางลบในอนาคต
ครับ
คือการเลื่อนเรื่องของการเปลี่ยนมติครับ ผมเข้าใจว่าท่านประธานอาจจะใช้เหตุผลว่ายังไม่ได้ปิดการลงคะแนนอันนั้นถูกต้อง แต่ด้วยกระบวนการเนี่ยสิ่งที่เรากระทำกันเป็นการลงมติเนี่ยนะครับได้ลงมติไปแล้วได้ขาน ผลของตัวเองไปแล้วเป็นเวลาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วกลับมาเปลี่ยนมติกันเนี่ย มันน่าจะทำให้ประเพณีปฏิบัติที่เราได้เคยทำมาดีแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาได้ไม่เคยทำกันนะครับท่านประธานแล้วเราก็รู้กันอยู่ว่าการลงมติโดยเฉพาะเรื่องสำคัญเช่นนี้เนี่ยมันมี กลไกวิธีการการกดดันอะไรอีกมากมาย แล้วก็มาเปลี่ยนกันในตอนท้ายเนี่ยมันทำให้เราเกิดความสงสัยว่าเหตุใดจึงเปลี่ยน การลงมติของตนนะครับผมอยากจะเรียนถามท่านประธานว่าท่านประธานจะเดินเส้นทางนี้ต่อไปหรือว่ามันจะเป็น ประเพณีที่เราจะต้องดำเนินต่อไปใน4 ปีข้างหน้านั้นหรือไม่ครับขอเรียนถามครับ
อันนี้ก็ทำตามข้อบังคับครับเมื่อข้อบังคับ บอกว่า ถ้าต้องการเปลี่ยน การลงคะแนนนะครับ แล้วก็ ในช่วงที่ยัง ไม่ได้ปิดการลงคะแนน ข้อบังคับบอกว่าให้กระทำได้ถึงแม้คุณจุลพันธ์บอกว่าเราไม่เคยปฏิบัติผมก็อยู่ในสภานี้ก็ <coughs> ถ้าเผื่อว่าได้ปิดการผมเคยได้ยินตอนที่ปิดลงคะแนนแล้วจะมีผู้มาเปลี่ยนก็
ท่านประธานครับ
ในที่สุดก็ไม่ลงนะครับ
ด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ได้ครับ
กลไกในการลงมติหลังจากที่เพื่อนสมาชิกได้ลงแล้วเนี่ยคือคนที่ชื่อเลยไปยังไม่ได้ลงมติและมาใช้สิทธิ์ครับทุกครั้งที่เราปฏิบัตินั้นเป็นเช่นนั้นไม่มีข้อบังคับไหนนะครับที่จะบอกว่าใครจะสามารถเปลี่ยนมติของตนได้ผมเรียนต่อท่านประธานไม่มีข้อบังคับครับยืนยัน
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
อันนี้ขอยืนยันไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมยืนยัน
ท่านประธานครับ
นะด้วยเกียรติผมว่าข้อบังคับอนุญาตให้นะครับ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยว อนุญาตให้ในกรณีที่ ยังไม่ปิดการลงคะแนนถ้าปิดลงคะแนนแล้วก็ไม่ได้เพราะนั้นผมก็ถามดูว่า จะมีผู้ใดยังไม่ได้ลงคะแนนและขอลงคะแนนบ้างก็เหมือนมันก็คล้ายๆกันแต่คงไม่คล้ายกันทีเดียวครับผู้ที่ยังไม่ได้ลงคะแนนเราก็ให้ลงคะแนนภายหลังได้แต่กรณีนี้
ไปตัวไหน
ก็ได้มีเขียนว่าลงคะแนนผิด นะแต่ลงคะแนนผิดเป็นการออกเสียงผิดอย่างไรก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่แต่เมื่อข้อบังคับมัน เปิดให้ แก้ไขได้นะครับผมก็เลยอนุญาตให้แก้ไขนะครับ ก็
ด้วยความเคารพครับท่านประธานผมขออนุญาตท่านประธานต่อประเด็นนิดหนึ่งครับ
ผมขอเนี่ยท่านประธาน
ในข้อบังคับข้อที่59นะครับสมาชิกรัฐสภาซึ่งเข้ามาในที่ประชุมระหว่างการออกเสียงลงคะแนนอ่านออกเสียงลงคะแนนได้ก่อนประธานสั่งปิดการลงคะแนนนั่นหมายความว่าคนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ครับท่านประธานข้อ59นะครับไม่ได้หมายความรวมถึงคนที่ใช้สิทธิ์ไปแล้วและอยากจะมาเปลี่ยน การลงมติของตน นี่ถ้าคะแนนปริ่มๆกัน1คะแนน2คะแนนมาเปลี่ยนเนี่ยนะครับ เรื่องใหญ่เลยนะครับท่านประธานเราเดินต่อไม่ได้เลยนะครับ ผมเรียนต่อท่านประธาน เราอยากจะให้มีบรรทัดฐานที่ดี ต่อจากนี้ต่อไปในการประชุมของพวกเราอีก4 ปีข้างหน้าเนี่ยผมอยากจะให้ท่านประธานยึดหลักว่าการลงมติไปแล้ว พวกเรามีวุฒิภาวะกันทุกคน ไม่ใช่ว่าลงมติเสร็จแล้วจะมาเปลี่ยนกันทีหลัง ผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์ระหว่างที่ท่านลงมติ มาจนกระทั่งถึงเวลาที่ท่านเปลี่ยนการลงมติอีก2 ชั่วโมงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เราไม่อยากเห็นเช่นนั้นครับท่านประธานครับ
ครับครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวมี
ราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เปลี่ยนมติจนถึงช่วงสุดท้ายของการลงมติ